กลับเข้าสู่รายการคุณพระช่วยแล้วครับช่วงศิลปินเสภาวายุภักษ์นะครับผมสนับสนุนโดยผู้ใหญ่ใจดีธนาคารกรุงไทย
มาถึงการคัดเลือกศิลปินเสภาวายุภักษ์ในรอบเสภากะลาจมในสัปดาห์สุดท้ายกันแล้วนะครับทีมใดบ้างที่จะสามารถผ่านเข้าสู่รอบต่อไปมาลุ้นกันต่อเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชิญแนะนำตัวเลยครับ
ผมสมศักดิ์ศรีเอี่ยมกุลครับเป็นนักกลอน
ดิฉันจินตนาใกล้ประยงคนชอบงงคำว่าใกล้เพราะไม่เฉลียว ชอบเปลี่ยนเป็นกล้วยเปลี่ยนเป็นคล้ายไปเรื่อยเชียว หาคนเอี่ยวเปลี่ยนให้ใหม่ยังไม่มีค่ะ
ถึงโชว์ฟอร์ม นี่
ค่ะ
ปฏิภาณกวีนี่กรสด
ค่ะ
เมื่อสักประมาณ30 ปีที่แล้ว เราไล่จีบกันอยู่ในสตรีสารนะคอลัมน์เพลงพื้นบ้านของสตรีสารโต้ตอบกันอยู่ตรงนั้น ก็นึกไม่ถึงว่า10 กว่าปีผ่านไปเราก็ได้มาเจอกันใน Facebook ก็คุยกันแล้วพอดีอาจารย์ก็เลย เห็นข่าวนี้ก็เลยชวนว่าเรามาลอง ร่วมสนุกกับเขาเพราะว่ากิจกรรมอย่างนี้ มันเป็นกิจกรรมที่พวกเราชอบและรักอยู่แล้วเป็นการสนับสนุนให้มันเกิดกระแส ออกไปสู่สังคม
ถ้าพร้อมแล้วเชิญที่ท่านเลยครับ
ลอง ปล่อยตัวปล่อยใจไปตามคลื่น มัวระรื่นลืมวัน ลืม ปัญหา เมาชีวิตผิดพลาดขาดปัญญา หนวกทั้งหู บอดทั้งตา มา นมนาน บ้านร้อนร้อน เมียหม่นมอง ลูกร้องไห้ พายุใหญ่ กำลังกล้ากว่า จะผ่าน รุ่งหลากสี ชี้ทางรอดทอดสะพาน ให้ กลับบ้าน มีคนรอ พ่อกลับเมือ ตัว
บทกลอนไม่รู้จะตัดสินอะไร <laughs> เพราะคือเป็นบทที่สมบูรณ์แบบในตัวเองผ่านฉลุยค่ะ
ครับถูกต้องเสียงดีด้วย ผมให้ผ่าน
คือเนื้อหากับโทนเสียงร้องอ่ะมันเข้ากันอย่างลงตัวมากๆเลยผ่านแน่นอน ยินดีด้วยครับเจอกันรอบหน้าครับ
จากผู้สมัครกว่า100ทีมทั่วประเทศที่ไม่จำกัดอายุไม่จำกัดเพศทำให้มีผู้สมัครที่หลากหลายเข้ามาทำการคัดเลือกและแข่งขันกันตั้งแต่ครูผู้เชี่ยวชาญจนถึงรุ่นลูกศิษย์นักเรียนนักศึกษา
ประชาธิปไตยไทยวันนี้
แม่เคลื่อนคล้อยลอยลับประดับฟ้า ดวงดาราพรางพรายประกาย แสง
สอนให้รักประเทศชาติศาสตร์กษัตริย์ สอนให้หัดภาคเพียร เรียน วิธี
ข้าวในนาปลาในน้ำเรามีกิน แล้วแผ่นดินใดเล่า จะเท่า ไทย
ครับไม่ผ่านนะยังไม่ผ่านนะครับ
ยังไม่ผ่านค่ะ
ยังไม่ผ่านนะครับ
ผู้เข้าแข่งขันทุกทีมต่างมีความตั้งใจและฝึกซ้อมกันมาอย่างหนักเพื่อที่จะแสดงความสามารถกันได้อย่างเต็มที่มาดูผู้เข้าแข่งขันทีมต่อไปกันเลยครับ
พเดียงถอย รอยความตามอักษร ผูกเป็นกลอนอ่อนหวาน มาคาน เสียง
จารึก ความเป็นไทย ใน แผ่นดิน
พระคนไหน ในโลกนี้ ที่ว่าแน่
เอกราชยืนยง ธงสาม สี
ผมให้ผ่านครับ
ผ่านค่ะ
ผ่านครับ
สำหรับผู้เข้าแข่งขันในทีมต่อไปเรียกได้ว่าไม่ธรรมดาฝีมืออยู่ในระดับขั้นครูกันเลยทีเดียววันนี้จะเตรียมความพิเศษอะไรมาให้ได้รับชมติดตามชมกันต่อได้เลยครับ
ผมอาทิตย์จิตมั่นครับครูภาษาไทยโรงเรียนนวมินทราชินูทิศสตรีวิทยาพุทธมณฑลครับ
ผมนายณัฐวุฒินุราชครับครูโรงเรียน ร่มเกล้าวัฒนานคร สระแก้วราชมังคลาภิเษกครับ
แล้ววันนี้ถืออะไรมาในมือครับ
ก็เป็นพานบูชาครูครับ
บทที่ผมแต่งมานี้เป็นบทไหว้ครูนะครับก็จะได้สัมพันธ์กันกับในเนื้อหาของกลอนในวันนี้ครับ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญที่ท่านเลยครับ
อาย ไหว บรมเอกองค์พระสัมพุทธ ธรรมพิสุทธิ์สองทางสว่าง สวาย ทรงสาวกทรงศิลาวันทาไป อันหนึ่งไหว บิดาและ มารดอน อายไหว ครูเสภาบุราจารย์แต่ก่อนการปรุงปรับ ไว้สั่ง สอน อีก ครูพักลักจำทุกบทตอน กล่อม กลอนคีตกรรม ลำนำเพลง
ก็ยังหาที่ติไม่ได้มัน
คือมันกลมกลืนไปหมดอะบทไหว้ครูก็ขลังไปอีกแบบค่ะ
ดูแตกต่างจากหลายๆทีม
ผ่านค่ะ
ผ่านครับ